เหตุชักนำที่ทำให้ชายหญิงนั้นมีใจให้กันเป็นเพราะเหตุใด และธรรมะกับความรักในเรื่องเนื้อคู่จะเป็นอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนที่หญิงชายจะมีปฏิทานอันยิ่งใหญ่ร่วมกัน เป็นคู่บุญบารมีกันได้นั้น ต้องผ่านความรู้สึกและความผูกพันด้วยความรักกันมาก่อน แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับว่าด้วยเหตุใด บางคนบางคู่เห็นหน้าเพียงครั้งเดียวก็หลงรักกัน บางคนบางคู่รู้จักนิสัยใจคอกันพอสมควร จึงเกิดความรัก บางคนบางคู่ได้เกื้อหนุนจุนเจือกัน นานไปก็เกิดเป็นความรักครับ บางคนบางคู่ สนิทสนมกลมเกลียวเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยครับ เป็นความรักเมื่อโตเป็นหนุ่มเป็นสาว บางคนบางคู่ได้สมหวังในความรัก ขณะที่บางคู่กลับต้องเลิกรา บางคนได้แต่หลงรักเขาข้างเดียว แต่เขาไม่เคยมีใจรักตอบ บางคนเขามาชอบ พยายามทอดสะพานให้เราแต่เรากลับไม่สนใจครับ ขณะที่บางคนทั้งชีวิตกลับเงียบเหงา ไม่เคยมีลมรักพัดผ่านมา ให้ชื่นใจเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ดูแล้วความรักของหญิงชายนี้ช่างวุ่นวายนัก จนน่าสงสัยว่ามีเหตุอะไรที่ทำให้ชายหญิงนั้นมารักกัน หรือมีเหตุอะไรที่ทำให้ชายหญิงนั้นไม่รักกัน จึงมีผู้กราบทูลถามพระพุทธเจ้าในเรื่องความรักของชายหญิง ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เหตุใดหนอเมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ พอเห็นกันเข้าก็เฉยเฉยหัวใจก็เฉย บางคนเห็นกันเข้าจิตก็เลื่อมใส พระพุทธองค์จึงทรงแสดงเหตุที่ทำให้ชายหญิงรักกันไว้ดังนี้ครับ ความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุสองประการคือ ด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหนึ่ง ด้วยความเกื้อกูลต่อกันในปัจจุบันหนึ่ง ในพระไตรปิฎกขยายความว่า ความรักของชายหญิงนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยเหตุสองประการคือ 1. การเคยได้อยู่ร่วมกันมาในกาลก่อน เคยเป็นบิดามารดาธิดาบุตร พี่น้องชายพี่น้องหญิงสามีภรรยา เคยเป็นมิตรสหายกันเคยอยู่ร่วมเคียงกันมา ความรักความผูกพันนั้นย่อมไม่ละ คงติดตามไปแม้ในภพอื่นครับ 2. ความเกื้อกูลช่วยเหลือกันในชาติปัจจุบัน เป็นคู่ที่มาพบกันทำดีต่อกัน และคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองครับ